วันนี้เราก็ มาทานข้าวนะครับ อยู่ที่รักทะเลซีฟู้ดนะครับชายฝั่ง ทะเลบางขุนเทียน เราสั่งไปนะครับปลากระพงทอดน้ำปลานะครับปลากระพงทอดน้ำปลา เมนูนี้น่าทานปลากระพงทอดน้ำปลานะครับปลาตัวใหญ่นะครับ น้ำจิ้มนะครับ มะม่วงน้อยไปหน่อยนะครับ จริงๆน่าจะมีมะม่วงเยอะกว่านี้นะครับน้ำจิ้มปลากระพงทอดน้ำปลาแต่ว่าที่นี่เป็นสูตรของ ทางร้านเขาหรือเปล่านะครับ เราก็สั่งอาหารมาก็จะมี เห็นเขาบอกว่า ปลากระหล่ำ กระหล่ำปลีทอดน้ำปลาก็ลองสั่งดูนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น ยำไข่ปูนะครับยำปูทะเลนะครับ ใส่กุ้งใส่ปลาหมึกแล้วก็จะมีไข่มะตูมด้วย เมนูนี้อร่อย แล้วก็ เมนูนี้เมนูนี้อยากจะแนะนำนะครับ แกงส้ม แกงส้มชะอมใส่ ไข่ปลาเล็กๆอร่อยครับ รสชาติแบบเข้มข้นจัดจ้านเลย อร่อยมากครับ ได้บรรยากาศมาก กินไป รับลมทะเลไปนะครับ ทะเลอากาศร้อนอยู่นะ แดดจ้าเลยแดดจ้านะครับแต่ว่า ลมมันแรงนะครับ ลมมันแรง ก็ไม่ร้อนเลย ร้านอาหารก็แบบ open air เลยสบายสบายไม่ต้องมีแอร์ไม่ต้องมีห้องแอร์ ลม ทะเล พัดพาความเย็นนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมี air condition ละ สุดยอดเลยครับ